ตื่นเต้น ตื่นเต้นจุงเบย
<laughs>
ไหวไหมจะไหวกันไหม
ตื่นเต้นจุงเบยวาย
สู้
สาวๆมาลง Hell กัน ไปไปไปลงนรกซะเถิดที่รักฉันจะลงโทษเธอ ไม่ นี่เป็นการลง Hell ครั้งแรกของพวกเรา ที่เราต้องจดจำเอาไว้
อืม
ไปฆ่าทหารรอนเนี่ย
เอ้ย
อยู่ไหนวะ
ต้องกระดึบกระดึบสินะ
ชี้ไรเราไม่มีบัฟละทำยังไงดี
มีจุดม่อนไหมเนี่ย
ไม่มีบัฟ
ดึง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 
โอ้จอไม่ควรกระพริบไม่ไม่ เขามาแล้ว
โอ้
<laughs> วิ่งหนี
มันเราจะตกตรงนั้นตายก่อน
ให้พิษ
เขาก็มีลีลานะคนเนี้ย
เอาให้ตกเหว ไม่ให้มันอึดอะไรขนาดนี้ ตายไปซะลงเหวไปลงเหวไป ลงเหวไป ไม่มันมาแล้ว มา ลงเหวกับ
ถ้าเลือดหนูจะไหลขนาดนี้
อะไร โอ้ โอ๊ย เจ้าใจ
หนูโดนที
เรากำลังมา เรากำลังมา ไอ้จะไอ้
โดนทีทีเป็นพันเลยฟิกฟิก
เฮ้ย วืดวืด
เริ่ม โอ้ยไม่ตายอีก
ตายแล้วตายแล้วมันตายแล้วตายแล้ว
โอ้ โอ้ได้อีพีโคตร
มันตายแล้ว มันตายแล้ว ตายแล้ว <laughs> โอ้วินาศสันตโลมาก
ได้อีพีตัวละตั้งสองพันแน่ นาจังไปตอดๆมาตัวหนึ่งดีกว่านะ
โอ้เหลืออีกตั้งสามตัว เนี่ยเหลืออีนี่ตัวหนึ่งเดี๋ยวก่อน มามาโอ้ อีกอีกสามตัวนี่แบบว่ายืนได้แบบ รวยดอท แป๊บหนึ่งนะ ขอปั๊มเลือดก่อน ขอเตรียมใจถึงผลที่จะเกิดขึ้น
เลือดเขาเขาโดนถีบสองทีสองพันเลยอะ
อู้เราโดนฟันเมื่อกี้ก็เออ ตาย
ใส่ต้องแดก
ไม่ทำไมถึงมาคูลดาวอะไรกันตอนนี้ เจ๊มาสิ
รู้สึกที่อ่ารู้สึกที่นี่จะไม่ใช่แมปที่มันใช้ได้แฮะ
คิดว่าอย่างนั้น เอ๊ะถ้ายิง aim shot มันจะไปถึงเปล่าวะ ไม่อยากเดินขึ้นไปมากกว่านี้เลยอะ เอาวะยอมเสียไปคูสโตน ถึงเว้ย ไม่ถึง เล็งถึงแต่ยิงไม่ถึง
อุ้ย
มันมาพร้อมกันสามตัวเลยจ้า <laughs> มันมาพร้อมกันสาม มันมาพร้อมกันสามตัวเลยเจ้า
เออกันจ้า โอ้หนูมองไม่เห็น จะฆ่าอะไรก่อน ไม่ตาย
เอาให้มันรวมๆกันอะ
ไม่รู้ว่าหนูจะฆ่าตัวไหนก่อนเลยหนูตื่นเต้น มันเป็นทางลาดแฮะ
งั้นเข้าไปบวกกันไหม เจ๊เจ๊เจ๊เออเออ
ก็โดนอยู่ก็โอเคอยู่
เฮ้ยต้องต้องระวังอย่าให้มันใกล้ๆ โอ๊ยโดนลูกบอลก็ไม่ได้ ไม่เจ็ดเลือดไอเลือดเจ็ดร้อยนี่คืออะไร เฮ้ยให้มันไปอยู่ไกลๆลูกบอลเร็ว ถ้าอยู่ไกลๆลูกบอลเดี๋ยว ถ้าอยู่ใกล้เดี๋ยวมันจะฮิว มา ว้ายมึงกลับมาดิมึงมาบวกกับตรูมาบวกกับตรู มึงมาบวกกับตรู มา
มันคือพระสินะนี่
เออ ตกทีละพันนี่คืออะไร ตกทีละพันนี่คืออะไรไม่ไม่หนูกลัวแล้วหนูกลัว เออ ไม่ให้การคูลดาวน์นั่น ไม่กลัวแล้วโอ้ยอย่าฟันตูดผม มาวิ่งมา ตาย เอ้ยตาย
โอ้ ฉันโผล่มาเจอนายได้ไงเมื่อกี้เนี่ย โอ้ ฉันฟื้นคืนชีพละ
โอ้ ไม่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 เรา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 ไม่เราไม่มีอะไรเราไม่ได้ค้างหนี้นายนะนายอย่าเอาโลกกันเลย เออต้องเล็งโอ้ยโอ้ยเดี๋ยวใจเย็นใจเย็นใจเย็นนาย เรา
ถ้านายมึงจะถึงขนาดนี้
ไม่ตายหายไปแล้ว โอ้ยระวังลูกกลมๆอ่ะแกชอบคิว คิวที่ไอเนี่ยเลือดมันลดพอดี ล่อมันออกมาไกลๆ
ต้องฆ่าพระก่อนดีไหม
โอ้เอื้อโอ้เอื้อตอกเอื้อ
เออ ว่าตายตายตายข้าพเจ้า
อย่าทำผมเลยอย่าทำผมเลยอย่าทำผมเลย โอ้ย นอน มันมีวิธีเดทแมทหรือยังไง แล้วตัวเราอยู่ไหนได้มั่วไปหมดเลย
<laughs>
ตัววิ่งใส่
โอ้ตายอีกแล้วค่อย
เราตายไปแล้วได้ยิงรัวแล้วตอนนี้ ตกเหวให้ไปพร้อมกันเลยตายเลือดตายตายยอมตายยอมตายยอม เออ มาฟัน ตายแล้ว
โอ้
เอาให้มันตก อย่าโดนลูกบอลกลมๆนะเดี๋ยว มันจะเจ็บหนักกว่าเดิม
มีตัวอะไรตายแล้วบ้างเนี่ย
นี่ไอ้สองตัวที่เราตบ ตายแล้ว โอ้ย โอ้ น่าจะน่าจะจะลงกันนะเออโอ้ ไม่
มันเตะซ้ำนี่น่าเกลียดมาก
ตาม
ตายอีกแล้ว คือตีมันไม่ได้เลยอะ
โอ้ยโอ้ยขอปั๊มเลือดก่อน ใจเย็นนะนาย เฮ้ยนายไม่เกี่ยว คนไม่เกี่ยวก็ถอยไป เฮ้ยเอาเอาไปไปไกลๆไอ้ลูกบอลเหลืองๆล่อมาล่อมา แค่ฆ่าไม่ตายสิ
โอ้ยไอ้ท่านี้แม่งโดนหนีตลอดเลย
เราวิ่งผ่านไปทั่วแล้ว เฮ้ยจิ้มตูดผม เออตายตายตายรอบที่สาม
นี่
ไป
ตายรอบที่สามแล้วเนี่ย
รอก่อน รอก่อนรอก่อนรอก่อน มามาหาฉันพี่ โอ้ไม่นะเอ็มพอร์ตไป ยิงขึ้นฟ้าเฉยเลย เฮ้ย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  ใจเย็นนะนายใจเย็น เหลือกี่ตัวเนี่ย
สามเหมือนเดิมจ้ะ
ไม่ได้เอา เอาไอ้นี่ให้ตายก่อนเลย โอ้ยโอ้ยอย่าที่ตูดเรา เออเออเออ
คือฉันโดนนักธนูยิงใช่ไหมเนี่ย
เอาเข้าไปบวกมันทำไม ถอยถอย ถอยถอยกูดาว เออ โอ้ยโอ้ยโอ้โอ้ตูด ฟันโดนฟันตูดแหก ตอนนี้เรากำลังบวกกับไอ้นี่
ทำไมเขาเกิดไม่ได้อ่ะอ๋ออ๋อ
มันครบสามรอบแล้วเหรอ
เอา อาวุธพังแล้ว
ไม่นะอาวุธพังเยก
เขาเกิดสามรอบแล้วอ่ะมันเกิดไม่ได้อีกแล้วอ่ะ
เราเรายืนยิงอยู่เนี่ย เอ้ยนี่แน่เอาไปเอาไปเอาเอาไปไอ้ไอ้สองตัวที่เหลืออย่าเพิ่งวิ่งมานะมึงอย่าเพิ่งวิ่งมาอย่าเพิ่งวิ่งมา เอา เอาไป
นักธนูแม่งยืนคุมอ่ะ
เราเรายืนบวกกับ เจ้าพวกที่โจมตีทางไกลไม่แน่จริงเอ้าก็ตัวเล่น Ranger ต้องโจมตีทางไกลเชื่อจะให้วิ่งเข้าไปบวกจริง
<laughs> เออ
เอาบวกก็ได้อะอะ
เราต้องมาเท่าไหร่สักสี่สิบเหรอ
บวกก็ได้เฟย
เรามีคู่แค้นแล้ว
ดูฉลาดขึ้นนี่หว่า
เรามีคู่แค้นแล้วนะ
เอาสิเอาสิรออยู่เนี่ย มันถือโล่บางอ่ะไอ้บ้าไอ้เลว
เนาะใช่ใช่มันถือโลบาง
วิ่งหนีก็ได้
ถ้าจากสถานการณ์นี้สามคนนี้ต้องฆ่าใครก่อน
ฆ่าตัวที่มันวิ่งมาหาเราก่อน อ้าลูกบอลไม่ลูกบอลอย่าแหลก no อ้าคูดาว คูดาว
เขาเนี่ย เขานี่อาวุธแบบล่อแร่จริง
ไฟ อากาศเป็นไงบ้าง
เนี่ยอยู่ในแมปเลย
เรายังยืนบวกกับมันอยู่ใน Hell เลย ช่วยด้วย หนูจะโดน
เขาตายแล้วเกิดไม่ได้อะ
หนูจะโดนฟันตูดอยู่แล้ว วิ่งหนีออกไปก็ไม่ได้แล้วเดี๋ยวไอ้พวกนั้นมันเข้ามาบวกไอ้พวกแหละ แล้วมาแม็กฟูแม็กฟูรี่ตอนที่ตายแล้ว
เกิดเกิด กดอะไรกูเอ้ยกดอะไรกลับเมืองนะ
กดกดอะไรกับเมือง มันมีออกจากภาร เอฟ สิบ เอฟ สิบ ไม่ไม่ออกไม่ได้โอเค
ใช่
แป๊บนึงนะ มันยังไม่หมดเวลา อ้าว กางเกงพัง
<laughs>
กางเกงพัง โอ้ยถ้าตายก็อุบาท
กดอะไรออกจากนี้อ่ะ
แล้วออกไงเนี่ยออกจากภารกิจ
เอฟห้า เอฟ ห้า มันใบชูปะ
มั้งไม่รู้เดี๋ยวออกไปก่อน
อ๋อ
<laughs>
เวลา
เอฟ ห้า เอฟ ห้า ชุบเหรอ อ๋อ ใช่ปะล่ะ
เพราะเพราะว่ามันกดว่าพอกดเอฟ
เราจะฟื้นไหม
ห้า ใช้ไหมอะไรอย่างเงี้ย
เราควรจะฟื้นไหม หรือไม่ควรจะฟื้น เราควรจะกลับไปดี กลับไปซ่อมของกันเถอะ
อ่ะ
ออกจากภารกิจกันเถอะพวกเรา
อ๋อมันคืนอาชีพได้แค่สามครั้งใน Hell หมดแล้วกูออกยังไงเนี่ย เออกดอะไรเนี่ย เออโอเค